บูด้วยค่ะ กับสีขาวค่ะ แล้วก็กับสีเหลืองค่ะ แล้วก็กับสีส้มค่ะ แล้วก็กับสีขาวค่ะ แล้วก็กับสีเขียวค่ะ
เล่นแล้วมันสนุกยังไงคะลูกลูกปัด
ก็ก็สนุกแบบนี้นะคะ
อืมมันมันมีความรู้สึกยังไงคะเล่นลูกปัดแล้ว
ก็มีชมวิวนะคะ
ไอชมวิวลูกปัดนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมันมีความรู้สึกยังไงคะ
ก็เลยสื่อสนุกไปเลยค่ะ
เอามีความรู้สึกสนุกไปเลยค่ะ
แล้วก็
แล้วมีประโยชน์ไหมคะเล่นลูกปัดมีประโยชน์ไหมคะ
ก็มีประโยชน์นิดเดียวค่ะ
อืมมีประโยชน์ว่ายังไงคะ
มีประโยชน์ว่ามีปูไฟอ่ะ
อ๋อได้ได้ประโยชน์อะไรจากลูกปัดคะ
ก็ก็ไล่จากรูปปะสีน้ำเงินกับสีชมพูกับสีเขียวกับสีขาวแล้วกับสีส้มแล้วก็กับสีชมพูแล้วก็กับสีเหลืองค่ะ
อ๋อก็คือการเล่นลูกปัดคือได้ประโยชน์จากการแยกสีใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ
สีชมพูว่ายังไงนะคะ
พิงค่ะ
สีเหลือง
สีเหลืองและโรค่ะ
yellow สีส้ม
Orange
orange สีน้ำเงินคะ
Blue
blue แล้วก็สีขาว
White
white แล้วก็มีสีอะไรอีกอะคะสีเหลืองไปยังคะ
สีเหลืองนี้ ยังเลยค่ะ
สีเหลือง
Yellow
yellow สีเขียวอะคะ
Green
green มีสีดำไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีสีดำว่าไงคะ
สีดำว่าแรก
อ๋อสีดำ black
แต่ว่าวันนี้พี่ไม่ชอบสีดำค่ะแต่ว่าวันนี้
เอาวันนี้
แต่ว่าวันนี้รูปปากสีดำมันไม่เคยมองเห็นค่ะ
อ๋อมันมองไม่ค่อยเห็นค่ะ
แต่ว่ามัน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 แพ้เกินไปสีดำอ่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามันจะผสมกันไม่ได้ค่ะ
วันนี้ อ๋อมันผสมกันไม่ได้ค่ะงั้นก็แยแยกสีต่อไปนะคะ
โอเคค่ะคลิปนี้จะมาคุยใหม่นะคะ
อ๋อ
เราเราจะมาชมวิวใหม่กันนะคะ
อ่ะค่ะจะลาไปแล้วเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะลาไปแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
คลิปหน้าค่อยมาคุยกันใหม่นะคะ
โอเคค่ะ แล้วตอนเย็นเราก็มาคุยใหม่กันค่ะ
อ่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊าย